การวาดภาพเพียงชั้นเดียวของมันดาลา สอนอะไรได้เยอะแยะมากมาย เนี่ยเป็นลายเริ่มต้นที่ลองทำดู มันไม่เคยทำ มันเห็นความรู้สึกของตัวเองกล้าๆกลัวๆกลัวมันจะไม่สวย แต่พอเราทำไปครั้งแรกเราก็รู้สึกเฮ้ยมันเหมือนมีไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น แต่มันก็ยังไม่นิ่งนะ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นครั้งแรก เราก็ทำไปเรื่อยๆ จนเรารู้สึกว่า เอ้ย มันเริ่มเข้าที่แล้ว มันจะทำได้เร็วขึ้น ทีนี้พอมันทำได้เร็วขึ้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ความมั่นใจที่มันเริ่มมีมาละ มันจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเยอะเกินไป มันทำให้เราเกิดความผิดพลาด พอเรามีความมั่นใจมากๆ มีความผิดพลาดเกิดขึ้น เราก็ต้องเห็นและหยุดตัวเอง เราต้องหาจุดที่เรารู้สึกว่ามันพอดี มันพอใจสำหรับตัวเราก่อน แล้วเราจะไปต่อด้วยความรู้สึกที่ไม่กดดันตัวเอง และนี่คือศิลปะมันดาลาที่ครูก้อยใช้สอนตัวเองสะท้อนตัวเองออกมาผ่านภาพ แล้วก็สามารถนำมาพัฒนาตัวเองได้ในทุกๆด้านของชีวิต